ตัวนี้
อันนี้กินให้หมดไหมคะหรือว่าตามอาการ
ตามอาการ
อ่าโอเค
หลังกินตัวนี้จะง่วงนอนนะคะเป็นผลข้างเคียงจากยา ต่อมาก
ดติดตามให้เนเน่ด้วยนะคะ
ค่ะข้างหลังแดงเต็มเลยตรงสะโพกเขา ตรงท้องก็แดงตรงนี้ก็เป็นตุ่มแดงตอนเช้าค่ะโอ้เสียงแหบ เดี๋ยวเน่ล้างหน้าแปรงฟันจะไปหาคุณหมอค่ะวันนี้ เพราะว่าตุ่มเมื่อวานยังไม่หายนะคะที่แม่ถ่ายไว้ ไปหาคุณหมอก่อนเพราะตอนนี้ขึ้นมาเยอะมากเลยนะคะ ค่ะกำลังออกเดินทางไปไหนคะคุณนาย
โรงพยาบาลกรุงเทพ
ไปโรงพยาบาลกรุงเทพในตัวโคราชนะคะเพราะว่าตอนนี้คือตัวเล็กเขาผื่นไม่หายค่ะ พี่สาวคิดว่าน่าจะเป็นอีสุกอีใสค่ะก็เลยเดี๋ยวต้องไปตรวจกันก่อนนะคะ
หนูไม่เคยเป็นอีสุกอีใส
แน่เป็นหรือยังถ้าเป็นอีสุกอีใสก็คือต้องหยุดหลายวันนะคะเพราะว่ามันเป็นเดี๋ยวมันติดต่อถึงคนอื่นนะทุกคนใช่ไหมลูก
ติดเพื่อนได้
เดี๋ยวมันติดเพื่อนได้ก็เลยว่าเดี๋ยวไปตรวจก่อนแล้วกัน
คิดดูบอกว่าเด็กตั้งแต่ว่ามันไม่เจอหนูหนูพูดความจริง
เดี๋ยวโอเค เดี๋ยวเจอกันที่โรงพยาบาลกรุงเทพค่ะ
ถ้าหนูพูด
โรงพยาบาลกรุงเทพแล้วนะคะตอนนี้กำลังไปแผนกเด็กน้อย มีชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงวัดไข้แล้วใช่ไหม แล้วก็คือรอรออะไรคะ รอ รอคุณหมอนะคะดูแผลดูขาหนูเล่นข้างบนเนี่ยลูกเล่นข้างบนสิ อืม เล่นรถ เล่นก่อน เล่นรอคุณหมอ เอา ทำไมล้อมันไปเร็วกันเหรอ ล้อมันเร็วขนาดนี้เหรอ หนูวิ่งเร็วเหรอ คุณหมอค่ะ เดินไปหาคุณหมอแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องรอดูว่าคุณหมอว่ายังไงบ้าง
ไม่มี
มีไข้
ถ้ามีไข้อ่ะมันไม่ใช่แพ้
อ่า
ถ้ามีไข้ก็ต้องหาสาเหตุ หมาโพนี่
เอาไหน ช่วงนี้ชอบเจ้าหญิง
อ๋อชอบเจ้าหญิงเหรอ
มีไหมเจ้าหญิง
ไม่มีแต่งตัวด้วย
เอาแต่งตัวดีกว่าไม่ชอบโอเคขอบคุณค่ะ ไปแล้ว เอาไป เรียบร้อยแล้วแพ้เฉยๆ เอ้ย ไม่อะไรคุณหมอบอกว่าอะไร แพ้เฉยๆค่ะ
อย่า อย่า อย่า
อืม ไปนั่งก่อน ระบายสีนั่งรอก่อนอ่ะตรงนี้ตรงนี้อ่ะระบายสีตรงนี้นี่นี่ตรงนี้ มามานั่งตรงนี้
อันนี้ เนี่ย
นั่งสีเหลืองก็ได้ลูก
อันนี้เปลี่ยน
วางของก่อนทำอะไรทำสองมือ เอาลากไป
อือหือ อันที่หนูต้องดูนะ
ไปขอกระดาษพี่
เอ้า เดี๋ยวเอฟแต่งตัวก่อน
โอเค คุณหมอให้มาเหรอ
เดี๋ยว
โอเค
ได้แต่งตัวให้
สวยไหม
นี้
เต็มพาสปอร์ตแล้ว
พิเศษ
วินเซส
พิเศษ
สปอร์ตหรือยัง เต็มพาสปอร์ตหรือยัง
จัง
ยังไม่เต็ม ดู พาสปอร์ตใครเต็มหรือยัง
ยัง
อ๋อย
สวยอ่ะ
โอเค ลูก นี่ไงพี่อยู่นี่ เดินนี่ไงพี่ เดินไปอ้อมไป กล้าๆหน่อยสิ กระดาษระบายสี เอาเอามาเร็วมาดูให้ เอามาตรง เออเอามีสองอัน เอาสองอัน
ไม่เอาหนูจะหมดเลย
โอเค มันมีแค่นั้นลูก หมดแล้วใช่ไหม หมดแล้วมีแค่นั้น
อ๋อหนูไม่ได้
มันมีแค่นั้นไหนให้มามาดูก่อน
อันไหนที่สวยอยู่แล้วเอา
นี่ไง นี่เอาระบายนี้ดีกว่า มันมีแค่นี้ไงลูก
อันนี้ก็ได้
เอาอะไรนะ
ขอหนูต้องเอาที่มันสวยอ่ะ
มันสวยหมดแหละลูก
เพราะว่าหนูไม่กล้าแบบนี้
ทำไมอ่ะ
หนูไม่กล้า
ไปไปเอาไปไปเก็บไม่ต้องระบายไป เอาไปเก็บไม่ต้องระบาย โอเค โอเคไป คุณนันนภัสค่ะ
มาแล้วเนี่ย
ค่ะผู้ปกครองคุณนันนภัสนะคะใช้ประกัน
ไป ค่ะ บอกว่าแค่แพ้นะคะ แต่ไม่รู้ว่าแพ้อะไรใช่ไหม มันคันหมอให้ยาแก้คันกับยาอ่า ให้ยาแก้คันแล้วก็ ให้ยาแก้แพ้มากินนะคะ แล้วก็เป็นอะไรนะ เดี๋ยวหมอเขาจะให้ ที่มันเป็นครีมทา ลบรอยแผล นะคะ มา เออดีแล้วที่ไม่เป็นอะไร เพราะว่าเขาไม่มีไข้ค่ะ เขาแค่เป็นตุ่ม ใช่
โอเคคุณหมอให้เป็นตัวยาไฮดรอกซีซีนค่ะ ตัวนี้เป็นยาน้ำแก้แพ้ผื่นคัน
ค่ะ อ๋อ
ครั้งละสี่ซีซีสามเวลาเช้าบ่ายก่อนนอน
อืม
ค่ะกินก่อนหรือหลังอาหารก็ได้ค่ะตัวนี้
อันนี้กินให้หมดไหมคะ หรือว่าตามอาการ
อ่า ตามอาการค่ะ
อ่า โอเค
หลังกินตัวนี้จะง่วงนอนนะคะ เป็นผลข้างเคียงจากยา
ค่ะ ค่ะ
ต่อมาเดสโลราตาดีนตัวนี้แก้แพ้ผื่นคันค่ะ
ค่ะ
แบบไม่ง่วงนอน ทานห้าซีซีวันละครั้งก่อนนอน
อ่า อันนี้ทาใช่ไหมคะ
อันนี้กินค่ะ
อ๋อกินอ่ะ
ใช่กินทั้งคู่เลยค่ะสองตัวนี้เป็นยาน้ำเชื่อมนะคะ
อ่ะ โอเค
แล้วก็ส่วนตัวนี้เป็นโลชั่น
อ่าโลชั่น
ค่ะ ใช่ค่ะ โลชั่นสเตียรอยด์ทาผื่นคันบางๆเช้าเย็น
ทาบางๆอ่ะ ค่ะ
มีสเตียรอยด์ตัวนี้จะไม่ใช้กับแผลเปิด แผลถลอกที่มีเลือดซึมนะคะ
อ๋อโอเค
ให้ใช้กับผื่นคันหรือตุ่มได้อย่างเดียว
เอาแล้วที่ตุ่มที่มันแตกได้ไหมตุ่ม
อ่าถ้าถ้ามีเลือดออกไม่ไม่ให้ใช้
อ๋อ
แต่ถ้าสมมติว่าเป็นเหมือนเป็นตุ่มคันอย่างเงี้ยใช้ได้
อ๋อ แล้วแล้วแผลที่ที่มันแตกแล้วเลือดออกไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
แต่ถ้า จริงๆเอ่อไม่แนะนำให้ใช้กับแผลเปิดนะคะเพราะมันมีสเตียรอยด์เดี๋ยวมันจะเข้าสู่กระแสเลือด
อ๋อโอเค อ๋อ โอเคได้ค่ะค่ะ
เนาะโอเค แล้วก็ยาทั้งสามตัวนี้อาการดีขึ้นหยุดยาได้เลยผื่นหายหยุดยานะคะ
อ่ะได้ค่ะได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยว
ไปยัง เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ อ๋อ หนูวาดตามเหรอ จะอยู่วาดรูปก่อนเหรอ
แต่
ทำไมไม่ยอมไปอ่ะ พาสปอร์ตเนี่ยจะเล่นอีกนานไหมเนี่ยพาสปอร์ตอ่ะ โอเค เดี๋ยวขอวาดรูปก่อนแป๊บนึงใช่ไหมโอเค
ว่ามันดังไป
โอเค จัง ไปได้ยังอ่ะ อ่ะ ฝากคลิปหน่อยค่ะ
ฝากกดไลค์ฝากกดไลค์ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กดติดตามพี่น้องเนเน่ด้วยนะคะฝากกดไลค์ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์
กดแชร์
ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กดติดตามพี่น้องเนเน่ด้วยนะคะ
ค่ะ เจอกันคลิปถัดไปค่ะ เฮ้ย
กลางขึ้น ขึ้นข้างพี่ด้านหลังนะครับ
ไป นั่งไหน
ขึ้นข้างพี่เขาไหม
ไปไปนั่งตรงกลาง
อะไรเป็นอีกที่หนึ่ง
โอเคปาขึ้นข้างหน้าก็ได้ ฝากกดไลค์
ฝากกดไลค์กดแชร์
กดแชร์กดติดตามให้เนเน่ด้วยนะคะ
แชร์ ให้เนเน่ด้วยนะคะ